สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่รายการ GE HOT Gaming เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อยู่กับเกม e r a s e r นะ วันนี้ผมจะไม่ได้ไปเล่นเองนะครับ แต่ว่าผมจะเอาบอทไปเล่นนะครับผมเพราะเหตุผลก็คือขี้เกียจเล่นนะครับ <laughs> ปล่อยบอทมากเลย เออ แต่เราจะไม่เล่นแรงนะครับ เพราะเล่นแรงเรารู้ว่าบอทแม่งสู้คนไม่ได้แน่นอนนะครับ ฉะนั้นเราจะมาเล่นในโหมดธรรมดาได้แหละ อืม โหมดธรรมดาแล้วก็เอาเป็นด่านนี้นะครับนะ เออ ด่านนี้ ด่านนี้ก็ต้อง เฮ้ย เอารถคันไหนดี นี่ก็ได้ คันนี้เลย เอ่อ อะไรวะ เซน เซนจาต้านะครับ เอาเซนมาเล่นแล้วกัน โอเค ไป ไปลุยดีกว่าว่าบอทมัน บอทเกมนี้มันเล่นดีนะ บอทแม่งเล่นโคตรเก่งเลยอะแบบมันจะมีจังหวะของของของมันเองนะ เออ แต่ เออ บอทมันเล่นเก่งอะเอาง่ายๆก็คือบอทแม่งเล่นเก่งอะเออ <laughs> เออ แค่นั้นแหละ บอทมันเล่นเก่ง ก็เลย เออ วันนี้ก็ขี้เกียจเล่นด้วย ก็เลยนี่แหละให้บอทเล่นดีสุดละ เราเจอเซนสามคันนะครับ แล้วก็มีปอร์เช่ ปอร์เช่สองคัน แล้วก็มีล็อกเก็ตหนึ่งคันนะ เออ นี่ล็อกเก็ตหนึ่งคันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับนะ ฝั่งผมก็นี่นะครับ เซนสองคัน แล้วก็มีปอร์เช่หนึ่งคันนะครับ เราจะติดไนโตรให้บอทไปก่อนนะครับนะ แล้วก็ปล่อยบอทไปเลย เออ ดูดิบอทมันจะเล่นดีขนาดไหนไปแล้วครับ จังหวะนี้บอทติด mini boost เข้าไป กดปุ๊บบอทเลี้ยวเย็ดเข้เลี้ยวอย่างสวย แม่งไม่ดงไม่ drift ด้วยยังไงล่ะ โอ้โห drift ชนอย่างนี้ เลยจะเชื่อ ตุดตุดไปครับ ตุดตุด ไม่บอทมันมันจะขึ้นหรือเปล่าบอทบอทขึ้นเปล่าบอทขึ้นนะบอทโอ้โหเย็ดเข้ดูดูจังหวะเขา drift นี่เป็นไงล่ะ นี่ดูเข้าซองด้วยเป็นไง โอ้โหเฉียดไปนิดนึง โอ้โหที่หนึ่งว่ะ อย่างตึง <laughs> ที่สองละที่สองละเอ้ยอย่าชนดิเพื่อน มาบอทขับก็เรียบ นี่บอทขับก็เรียบ นี่ติด ulti เข้าไป ulti นี่คือถ้าไม่ชนนะครับ มันจะเป็นอะไรที่เร็วแรงทะลุนรกมากนะครับ กับเซนกับเซนนะ ห้ามชนเลยต้องแบบห้ามชนเลยนี่ดูจังหวะนี้ครับ ตรงเนี้ยผมมาชนบ่อย ดูบอทเล่นเป็นไงล่ะ อย่างตึง <laughs> อย่างตึงครับ พี่น้องโอ้โหเป็นไงได้บูทม่วงด้วย แล้วก็เลี้ยวทางปกติครับ ตรงไป โอ้โหอย่างนำมาบอกเลย โอ้โหเป็นไง บอทอย่างเอาอ่ะ โอ้โหเย็ดแค่ ผมนี่อายเลยครับ แต่เมื่อกี้จังหวะชนพลาดไปหน่อย อ่ะ น่าจะสมองประมวลผลไม่ทัน แล้วคนที่ตามหลังมาน่าน่าจะเป็นร็อกเก็ตนะครับนะ ร็อกเก็ตน่าจะตามมา แล้วก็ drift เข้าไป อืม จังหวะนี้ยังไง ยังไง ตรงหรือไม่ โอ้โหเหี้ยบอทแม่งไม่เข้าทางทางนั้นเลยเฮ้ย แต่ยังนำอยู่ยังได้ที่หนึ่งอยู่ครับ โอเค ยังนำอยู่แล้วก็ drift drift ไป โอ้โห เดี๋ยวเรารอ รอตีนะครับ รอตี เฮ้ย โอ้โห มาว่ะ มาว่ะ เฮ้ย ข้างหลังมา ข้างมา ข้างหลังมาแล้วเพื่อน มันค่อนข้างที่จะ drift น้อยนะ บอทอะ จังหวะนี้ ulti ไปก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเท่อย่างเท่ ทำได้ไงครับเนี่ย ร้ายกาจ ร้ายกาจนักนะโอ้โหโอ้โหตรงครับตรงยาวครับคือรถมันเพิ่งเลเวลสามเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเอ๋ออย่าเอ๋อขอร้องอย่าเอ๋อ รถมันเพิ่งเลเวลสามนะครับความแรงมันไม่มากพอนะครับความแรงมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะ ไปครับ ไปครับติดไนโตรให้บอทครับ ไปครับจังหวะเข้าโค้งบอท drift อือหือ drift สวย drift จัดจ้าน drift ดี ดีจัดดีจัดจัดเลยดีกว่ากูอีก <laughs> ดีกว่ากูเล่นอีก โอเคจังหวะนี้รอครับเรามี ulti แล้ว เราต้องรอรอใช้นะครับรอใช้เผื่อเผื่อมันชนไงเผื่อมันชน ต้องหวังว่ามันจะนี่ไงแม่งชนจังหวะเดิมจริงด้วยแล้วตรงนี้มันจะไม่ชนเว้ย มันจะขับยาวๆครับเราก็กด ulti ได้เลยโอ้โหนำหายครับนำ rocket จริงๆ ไปครับ อาจจะที่หนึ่งหรือเปล่าที่หนึ่งแน่นอนดูจะทรง แล้วก็เลี้ยวหักศอกไปโอ้โหทางลัดมีไม่เข้าครับนี่ตึงจัดต่อให้ด้วยเป็นไงล่ะ แล้วก็ ชนะแบบ ชนไปประมาณกี่ทีวะ สามทีสี่ทีได้เออประมาณสี่ทีได้นะ โอ้โหความเร็วแค่นี้ก็ชนะได้นะครับนี่เจอบอทกูเป็นไงล่ะโอ้โห แม่งบอทเล่นเก่งกว่ากูอีกแม่งเอ้ย <laughs> บอทเล่นเก่งกว่าผมอีก โอเค มาเราเราเอาบอทมาเล่นคันอื่นมั้ง บอทมัน drift ดีอ่ะบอทมัน drift ดีครับเก็บเวลไปด้วยเลยในตัวนะ ถือว่าดีครับ เผื่อจะได้รถรถคันใหม่นะครับไวๆ โอเค คันต่อไปนะครับที่จะให้บอทมันมันเล่นนะครับก็จะเป็น เอ่อเอ่อคันไหนดีวะ อืม เอารถหาย รถหายอยู่ไหนอะ ไปไหนวะอ๋อนี่นี่นี่คันนี้คันนี้เบลแปดเบลแปด ไปครับ คันนี้นี่คือแบบว่าเวลากด ulti ใช่ไหมครับ มันจะรีมันจะ recharge nitro ห้าพันทันทีนะครับนะเป็นอะไรที่ดีมากแล้วสามารถกดกดได้ตลอดนะเออมันก็จะพุ่งหน่อย <coughs> โอ้มีเซนด้วยเซนมี skin ฝั่งนู้นมี Excalibur ด้วยครับโอ้แพ้ละเจอ Excalibur เงี้ย Excalibur แม่งเป็นรถที่แรงที่สุดในในเซิร์ฟเอเชียนะครับในตอนนี้นะ ในเซิร์ฟปัจจุบันนะเพราะยังไม่มีรถคันไหน รถคันอื่นๆเข้ามานะครับนะ เพราะฉะนั้น Excalibur นั้นมันก็จะแรงที่สุดแล้วนะครับนะ ไป กดบอทเลยนี่ไงบอท drift โชว์มันหนึ่งทีโอ้โหในโตนำ นี่กดในตัดให้ด้วยนี่โอ้โหแค่บอทแม่งเข้าซองอย่างสวยบอกเลยแล้วก็ดีฟดีฟไป อืมแล้วก็ดีฟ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 ได้บูทม่วงด้วยนี่กดพุ่งไปเลยครับ ชนหรือเปล่าชนหรือเปล่าโอ้โหไม่ชนไม่ชนแล้วด้วยร้ายกาจ แล้วก็เข้าทางลัดด้วยเมียล่ะไม่ชน เข้าทางลัดแบบไม่ชน โอ้เอ็กคาลิเบอร์หายไปไหนก็ไม่รู้นะเอ้ยอย่าเออดิอย่าเออ ควบคุมความเร็วไม่ได้นะครับเมื่อกี้ รถมันแรงจัด นี่เขา บอทมันจะดิฟแค่นิดเดียวเฮ้ย โอ้โห ใจเย็นนะอย่าเอออย่าเออ เออความหวังของหมู่บ้านอ่ะฝากไว้ที่เอง เอาวะ ไปวะ นี่กดอันติ มันจะเพิ่มความเร็วนะครับ นี่กดเพื่อเพิ่มความเร็ว ไงล่ะ ของจริงวะล่ะ ไง นี่ นี่มีอะไรดิฟดิฟยาวด้วยไงได้ในตัวม่วงด้วย เฮ้ยตรงนี้ไม่ชนว่ะ เอาว่ะ ว่าแล้วครับขับเนิบๆไปครับเนิบๆจังหวะนี้เนิบๆไปครับ นี่ขับแบบเนิบๆไปครับแล้วก็ดีไปหนึ่งที โอ้โหนี่กดในโต๊ะให้ แล้วก็เบาะก็เลี้ยวโค้งแบบเนิบๆไปเนิบๆกดตีไป โอเคครับ กดตีให้ให้เข้าไปครับ นี่กดต่อ กดย้ำๆครับกดกดในโต๊ะย้ำๆครับ เอ้ยชนชนว่ะชนชนชนแต่ไม่เท่าไหร่ครับนี่ดูบอทจังหวะแม่งหักโค้งอย่างเถื่อนของจริงเนี่ยล่ะ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้เลยปับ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 ไม่โดนแล้วกดตีไป ตีต่อเนื่องจัดนี่ในตัวม่วง อุ้ยอย่างไว บอกบอทบอกไวจัดไวเกิน control ไม่ทัน นี่ control ไม่ทันใช่ไหม ได้ได้ boost อีกแล้วนี่มีอะไรเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอเค เนี่ยรถที่มีความแรงครับ เฮ้ยโอ้โหมีชนเล็กน้อยโอ้โหอดเลยอดได้ในโตเฮ้ยแล้วก็ไปกระจุกอะไรตรงนั้นวะ แล้วชนอะไรตรงนั้นวะ เอาวะ เอาวะโอ้โหดูดูคอดิฟอือหือ เดี๋ยวจะเชื่อจริงๆนะครับนะ โหอย่างแรงบอกเลยใช้บูทม่วงนี่อย่างแรง โอ้โหอย่างตึง ตึงจัด ตึงจัด โหบอท control อย่างดีดีจัดดีกว่ากูอีก เมื่อกี้สามนาทีครับเมื่อกี้สามนาทีอันนี้ก็น่าจะสามสามนาทีเหมือนกันครับ โอ้โหนี่เป็นไงล่ะเจอบอทดิฟในโตม่วง ไป ชนะแบบ easy จัด โอ้โหแค่ เฮ้ย บอทแม่งเล่นเก่งกว่าผมอีก <laughs> บอทไปเล่นเกมกับผมอีกอะเออ เออชนะว่ะ ที่หนึ่งไป เย็ดแค่แพ้ว่ะ <laughs> แพ้เฉย เข้าอยู่คนเดียวเราแพ้เฉยเป็นไง ผมไม่ค่อยชอบการนับสกอร์ของเกมนี้นะสักเท่าไหร่นะเป็นอะไรที่แบบเชี่ยมากเลยแม่ง เล่นดีตั้งนานแม่งแพ้เออมาแพ้แพ้โง่ๆเราเล่นดีขนาดไหนถ้าเพื่อนเล่นกากก็เท่านั้นนะครับอ่านี่ เอาซับมาเล่นดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว คันนี้ อืมนี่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 คันนี้แรงคันนี้แรงแรงจริง เป็นเป็นสายโจมตีที่รถแรงจัดนะครับนะใครที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าบริเวณใกล้เคียงนี่คือเครื่องดับเลยนะครับหยอกหยอก เครื่องมันจะถูกแบบว่าเหมือนไฟช็อตอะเออไฟช็อตอะความเร็วมันจะตกลงนะครับนะ มาดูฝั่งนู้นเขามีเบสนะครับแล้วก็มีฟอร์ด มัสแตงนะครับแล้วก็มี เอ่อปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับชื่อเหมือนปืนเลยเว้ย แล้วก็มีแอสตันนะครับฝั่งผมมีแอสตันด้วยนะครับนะแอสตันมาตินนะครับแล้วก็จะมี อะไรรถ support อ่ะ นี่อย่างเงี้ยล่ะดูฝั่งตรงข้ามก็ตึงนะฝั่งนู้นนี่รถอย่างสวยอ่ะรถแม่งโคตรเงาอ่ะ แบบโหอย่างดี ไปบอทต่อบอทต่อไปบอทต่อ รถคันนี้ค่อนข้างที่แบบพุ่งนะครับมันมันค่อนข้างพุ่งกับในโตเล็กนะ อุ้ยอุ้ยบอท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 อะไรล่ะบอทเฮ้ยรอบนี้ บอทเจอของจริงว่ะเจอคนตึงว่ะ รอบนี้บอทเจอคนตึงว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยเจอรถแรงว่ะบอทเจอรถแรง รถแรงให้แซงได้ไงเฮ้ยโอ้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  สายตูดเลย โหโดนเบียดทีเดียวนี่ปิวเลยนะครับนะบอทผมนี่ ไปไม่เป็นเลยครับ เฮ้ยอย่าเซอย่าเซรถไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ไปครับ ไปครับอยู่หลังท้ายไว้อยู่หลังท้ายไว้เอ้ยแล้วเบส ไม่ใช่เออใช่เบสถูกแล้วเบสมันนำเราไปเมื่อกี้ เบสเขาน่าจะยังไม่ชินกับด่านนะครับนี่ยังไม่ชินกับด่านใช่ไหมล่ะ เจอ บอทดิฟโหดบอทดิฟโหด ไป ดูเบสเขาดิฟม่วงนี่เจอเราดิฟเทพดิฟบอทบอทเทพ เตรียมตัวครับเตรียมตัวเดี๋ยวรอ ulti เดี๋ยวรอ ulti นี่เขาเขาใกล้เข้ามาใกล้ละ นี่เรากด ulti ไปเลยนี่ฮะโดนด้วยเป็นไงล่ะ มันจะทำให้ฝั่งนู้นเขาชะลอความเร็วดิชะลอโคตรเยอะ โอ้แบบตามไม่ทันเลยเมื่อกี้ตามเกือบทันแล้วโดนทีเดียวแล้ว ulti มันนานมากเลยนะ กับคันเนี้ย ulti นานมากคือแนะนำให้ไปอัพเลยครับ ulti เขานานจริงๆนะ พออัพถึงเวลแปดแล้ว ulti มันจะใช้ได้สองครั้งมันเป็นอะไรที่ดีมากนะเฮ้ย เจอบอท เฮ้ยอยู่แค่ไม่ชนเป็นไปได้ เอ้ยไม่ชนว่ะ ไปครับ จังหวะขึ้นจังหวะสวยจังหวะขึ้นสวย จังหวะขึ้นสวยแล้วก็จังหวะเข้าซองเข้าซองเข้าทางลัดเข้าซองอะไรล่ะเข้าทางลัด สวยจัด ยังอยู่ใกล้ๆปอร์เช่แต่เราดูดตุดปอร์เช่อยู่ครับปอร์เช่กำลังซิกแซกเราซิกแซกตามแล้วก็กดติดโตไปอือหือกด ulti ไปโอ้โหเบียดเบียดปอร์เช่ปอร์เช่กดติดตะม่วงไปจังหวะนี้โอ้โหแล้วเขาสว่านสวรรค์ใต้ดินอะไร <laughs> คืออะไรครับเมื่อกี้ นี่เจอเจอหู ulti อย่างวัด ulti อย่างนานบอกเลยอุ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้โหแค่อย่างแรงรถอย่างแรงแซงได้ไงเออรถก็แรงแซงได้ไงครับพี่น้อง ไปครับจังหวะนี้โอ้ยเห็นที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ดีฟดีฟโอ้โหแต่มันเก็บเกรดดิฟยากมากนะ รถรถมันต้องอัพอัพอัพพึ่งเวลห้าเองครับต้องขยันอัพนะคันนี้ อุ้ยแล้ว ปอร์เช่ปอร์เช่เขาเริ่มมาปอร์เช่เขาเริ่มมาฝั่งนู้นยังไม่ไปถึงไหนเลยนะ โอ้โห ว้า แล้วบอทก็ดิฟบอทดิฟจังหวะนี้ อือหือ บอทดิฟบอทดิฟโอ้โหได้ที่สองได้ที่สอง เออได้ที่สองว่ะเฮ้ยแค่บอทแม่งโคตรตึงอ่ะแล้วคันคันมันสวยมากมันจ้าบมากเลย แม่ รู้สึกดีครับได้ที่สอง แรงนะ รถไม่แรงโดนแซงได้ไงครับเออ ก็โอเคครับวันนี้ก็แบบให้บอทมาเล่นก็บอทตึงอ่ะบอทผมแม่งโคตรตึงบอทชนะสองตาสามตาติดอ่ะเออบอทตึงจ้าบอกเลยมีล่ะผมไม่เล่นเล่นเองเว้ยเออไม่ต้องกดไลค์หรอกไม่เล่นเล่นเอง บอทเล่นให้โอเคครับวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับเจอกัน